มาจ้า วันนี้ครูกุ๊กจะพาไปทอดปลาส้มปลาตะเพียนค่ะ ทอดอย่างไรไม่ให้ติดกระทะจ้า ใช้นี่เลยค่ะ ใบตองจ้า กระทะให้น้ำมันร้อนก่อนนะจ๊ะ เตรียมปลาเลยจ้า ใบตองด้วยนะคะ ดูค่ะ ปลาตะเพียนตัวนี้อยู่ที่ตัวละ 100 บาทนะจ๊ะ ใส่ใบตองลงไปก่อนนะจ๊ะ ตามด้วยปลาตะเพียนเลยค่ะ เริ่มสวยแล้วนะจ๊ะ กลับด้านของปลาด้วยวิธีการเอาใบตองวางอีกชั้นหนึ่งก่อน เอาใบตองกลบไว้ก่อนนะจ๊ะ ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทอดมันไปหน่อยเมื่อกี้นี้ ตะเพียนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นตัวด้วยเลยนะจ๊ะ สวยเลยค่ะ ขอบอกจ้า ค่ะ ไปตกแต่งประดับตัวปลากันนะจ๊ะ แต่งจานทอดปลาส้มปลาตะเพียนเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ดูค่ะ น่าทานมากเลยจ้ะ ทอดสวยๆเลยนะจ๊ะ ขอบอกค่ะ แซ่บเวอร์เลยจ้า สีสันสดสวยน่าทานมากเลยจ้ะ ดูค่ะ ปลาส้มปลาตะเพียน อาหารอีสานของแซ่บบ้านครูกุ๊กคิ้วสวยเลยจ้า รับรองไม่ผิดหวังเลยจ้ะ จะทานกับข้าวเหนียวหรือว่าจะทานกับข้าวสวยร้อนๆ ก็แซ่บเวอร์เลยจ้า